ตอนนี้เรามาดูนะมาดูผลการอ่าน นะครับ สภาพร่างกายของพี่ไพศาลของพี่อำนาจเนาะพี่อำนาจอายุ 73 ปี นะครับ พี่เขาใช้เจลเรนูเนี่ย มาได้ประมาณ
สาม
3 วันแล้วเนาะใช้เจลเรนูมา3วัน แล้วก็ เรามาที่บริษัทอาเซียนะครับ ตอนก่อนที่ใช้ครั้งแรกที่ใช้ไป3วันเนี่ยเราไม่ได้ตรวจเครื่องแมคคาเนาะไม่ได้ตรวจแต่ตอนนี้ว่าเรามาที่นี่เนี่ยเรามาใช้ รีดอกกับกินน้ำเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิม ก็เลยผลเดี๋ยวจะ ให้ดูว่าการที่เราใช้รีดอกที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไปจากเดิมจากที่พี่ปกติที่พี่อำนาจใช้อยู่เนาะเราดูตรงนี้นะครับไอตัวแรกเนี่ยมันเป็นสภาวะของความยืดหยุ่นของหลอดเลือด นะครับความยืดหยุ่นของหลอดเลือดครั้งแรกในของพี่เนี่ยอ่านได้-10 -10นี่ถือว่าความหลอดเลือดการยืดหยุ่นของหลอดเลือดนี่ดีนะ คือครั้งแรกเลยที่พี่ใช้เรนูมาแล้ว4วันแต่พอพี่มาที่บริษัทเนี่ยเราใช้เจลเรนูมากขึ้นกว่าหลายเท่าเลยเนาะแล้วกินน้ำรีดอกด้วยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็มีการมาร์กหน้าด้วยโคนมาร์กด้วย หลอดเลือดเปลี่ยนเลยครับจาก-10เป็น-17คำว่าลบเนี่ยดี บวกนี่ไม่ดีแต่ถ้าลบมากเท่าไหร่ยิ่งดีเพราะนั้น-10 -10เนี่ยเมื่อเราใช้รีดอกมากขึ้นกินน้ำด้วยมันจะกลายเป็น-17แสดงว่าความยืดหยุ่นของหลอดเลือดเนี่ยมันเพิ่มขึ้น เมื่อหลอดเลือดยืดหยุ่นดีขึ้นเนี่ยการไหลเวียนเลือดก็ดีขึ้น เนาะการไหลเวียนเลือดก็ดีขึ้นอ่ะนี่ที่เราเห็นภาพเลยเนาะชัดๆเลยตรงนี้ก็คือ-17นะครับ อีกตัวหนึ่งที่เป็นภาวะที่พี่ อำนาจบอกว่า ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับผม ทำไม ความเครียดในร่างกายเนี่ยตอน มาก่อนที่จะเพิ่มรีดอกที่บริษัทเนี่ยความเครียดเท่ากับ90พี่อำนาจบอกว่าไม่ได้ตัวเองไม่ได้เครียดเลยแต่ อาจจะตัวเองอ่ะไม่ได้เป็นคนเครียดแต่ร่างกายมันเครียดเนาะ ร่างกายมันเครียดมันเลยทำให้ภาวะในร่างกายเราอ่ะมันทำงานผิดปกติหมดโดยที่เราบางทีเราไม่รู้ตัวความเครียดอ่านได้90อ่ะ90เนี่ยถือว่า <laughs> คือ ถ้าเป็นคนที่มีความเครียดด้วยตัวเองด้วยก็กลายเป็นโรคบ้าไปแล้วอ่ะ90นี่ถือว่าเครียดสูงมากเลยนะเพราะว่าเราเกณฑ์ตั้งแต่0ถึง100อ่ะ
อ๋อ
นี่พี่เขาถึง90นะ0นี่คือดีนะครับไล่ไปเรื่อยๆจนถึง90นี่ถือว่าสูงมากนะครับหลังจากที่เรา กินน้ำดีดอกเพิ่มขึ้น กินน้ำดีดอกพี่เขาไม่เคยกินนะฮะเพิ่งมากินครั้งนี้ครั้งแรกใช้เจลเรนูอย่างเดียวนะครับ แล้วก็กินมาเนี่ยความเครียดลดลงเหลือเท่าไหร่พี่
72
72เลย แต่พี่ก็รู้สึกว่ามันไม่ได้เครียดเนาะเพราะว่าร่างกายพี่ไม่เครียดแต่ร่างกายข้างในซึ่งพี่ไม่รู้อ่ะมันลดความเครียดลง มันลดความเครียดลงเหลือ72เลยนะครับซึ่งมันจะมีผลต่อภาวะในร่างกายเรามากมายโดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่เป็นคนที่ออกกำลังกายประจำแต่ชีพจรควรจะต้องเต้นให้มันช้าเนาะคนที่ออกกำลังกายบ่อยแต่พี่เต้นถึง83
อืมใช่ อืม
ซึ่งมันผิดปกติเนาะมันผิดปกติจากที่ไลฟ์สไตล์เราที่ออกกำลังกายเนี่ยมันควรจะต้องอยู่ใน
สูงไปนิดนึง
range ที่ไม่ควรจะเกินสูงกว่านี้เนาะน่าจะ70หรือ60แต่หลังจากที่พี่ใช้น้ำรีดอกและก็เจลรีนูเพิ่มขึ้นเนี่ย ลดเหลือ78
อืม
ลดเหลือ 78 ชีพจรทำงานดีขึ้นหัวใจทำงานหนักน้อยลง
ถ้าใช้นานกว่านี้จะดีกว่านี้ อืม
นะเดี๋ยวเรามาเจาะลึกในเรื่องของระบบการทำงานอีกครั้งหนึ่ง
อืม